สายๆมา ก็เห็นบอกจะมีโรงทานมากมาย เราก็ต้องดูหน้างานแต่ เรื่องหม้อก๋วยเตี๋ยวเรื่องต้มเส้นอะไร เราก็จะ standby ไว้ตลอด คือจะทำเสริมขึ้นเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ เราจะทำเสริมขึ้นเรื่อยๆ คือเราจะไปส่องดูว่า ของใครหมดของใครเหลืออะไร แล้วก็ดูหน้างานว่าผู้คนวันที่ 9ตอนกลางวันคนก็จะเยอะ ยันถึงพิธีบวงสรวง เห็นในคลิปว่า จะไม่ให้เกิน 4-5 ทุ่มประมาณนี้นะ หลังจาก 4-5 ทุ่มนั้นถ้าทัวร์คุณ อิสระก็น่าจะจบแล้วกลับเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าตัวนี้ไม่รู้จริงๆหรือเขาจะมาไหว้ตอนเช้าแล้วก็ เย็นกลับ อันนี้คือคาดเดาเนาะ คาดเดาจ้ะ แกสั่งเสียบอยแล้วมั้ง แกสั่งเสียบอยเรื่องอะไรคะ น้องอำไพ ถ้าเป็นเรื่องหมูแกสั่งหมู แกบอกแกสั่งหมูให้พ่อโซ100 โล หมูบด100 โลไม่ใช่น้อยๆนะ <laughs> ไม่กล้าบอกหรอกอย่ามาบอกเลย ฉันจะบอกเธอนั่นแหละฉันไม่บอกเขาหรอกฉันไม่กล้า เดี๋ยวเขาจะมองฉันว่าโอ้ย เงินนะนะ พี่มีอะไรจะเล่าให้ฟัง ส่วนตัวหลังไมค์เดี๋ยวก็ เดี๋ยวอยู่นานเดี๋ยวก็จะรู้เอง <laughs> รู้จากการจัดงานนี่แหละ <laughs> พี่ประภาดามาแล้วล่ะจ้าสวัสดียามเช้าค่ะน้องอภัยและคนสวย สวัสดีนะคะ อ๋อ ถ้าเราได้เตรียมอาหารพระด้วยเนี่ย แต่ต้องรู้ก่อนต้องรู้เมนู เย็นวันที่8นะจ๊ะ หรือวันที่8นะจ๊ะ สมมติจะเอาแกงเอาผัดอะไรต้องรู้วันที่8เพราะว่าตื่นเช้ามา เขาเลี้ยงเพลหรือเลี้ยงอะเช้าอะ เขามีคนทำแต่ถ้าน้องอำไพแบบโอ้ยอยากทำด้วยส่วนตัวว่าหนูนึกอยากทำเมนูนี้ถวาย จัดมาเลย ป้าแมวเหมียวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ กับเช้าสดใส วันแรกที่ได้มาไร้ที่ ทุ่งนาลุงพลองค์ปู่ปาริจิตกันนะคะ สวยไหม <coughs> แต่ ดอกไม้เนาะ ถ้าช่วงหนาวๆนี้ก็ยังพอ อยู่ได้นาน สวย อันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ ใครรู้ว่าเขาเรียกดอกอะไรดอกเบญจมาศหรือดอกอะไร ฮ่าฮ่า <laughs> หัวเราะอย่างเดียวหัวเราะอย่างเดียวเขาถามมา สอนค่อยด้วยบรรดาแม่จ๋า
เราจะเหยียบฉัดเราจะไม่มีคลิปย่า
อ๋อใช่ใช่ ย่าพยายามอัดคลิป8 นาทีอัดคลิป 8
ย่าอ้อยไอ้นั่นไหม
ตอนนี้หนูไลฟ์สด
ไม่รู้แล้วฮะสูตรกดไฮไลท์เป็นไหม
บ่เป็น
มันเป็นไหมหนูสอน
นั่น
มันไม่ยากหรอกเดี๋ยวบังจอของย่า
ไฮไลท์
แล้วก็ไปหกเหลี่ยมนะหลังบ้านนะให้เราลงไลน์ก่อนเราค่อยไปตั้งชื่อ
เออเออ
นี่ปุ๊บนี่ปึ๊บ
อ๋อ มันจะ5 นาที5 นาทีใช่ไหม
นี่ เดี๋ยวเราก็